ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ไม่เคยทรงทอดทิ้งคนไทยและประเทศไทยให้เผชิญปัญหาอยู่เพียงลำพังได้พระราชทานความช่วยเหลือต่างๆมากมายทั้งขวัญกำลังใจเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อนำพาคนไทยและประเทศไทยก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 ไปได้ด้วยดี
เป็นกำลังใจ แล้วก็เอาใจสนับสนุน ทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ ใน การรักษา หรือควบคุม โควิดในระยะนี้ คือก็ต้อง ขอขอบใจด้วยความ นับถือ แล้วก็ ประทับใจในการที่ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ ที่สำคัญยิ่ง กับ ให้แก่ประเทศชาติและพี่น้องชาวไทยทุกคน ก็ ทราบว่าได้ทำ อย่างดีที่สุดแล้วก็ขอให้มีกำลังใจอย่าได้ ท้อแท้แล้วก็ขอให้พรว่าให้รักษาร่างกาย สุขภาพของตนเองด้วยในการทำงานก็ ของพระราชทานอันนี้ก็เป็น สัญลักษณ์ของกำลังใจและ ความสำนึก ในการเสียสละและน้ำใจของท่านด้วยก็ขอเป็นกำลังใจและขอบใจแทนประชาชนด้วย
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยสายธารความห่วงใยนี้คือกำลังใจคนไทยสู้โควิด -19 ประสบกนิกรขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทรงปกป้องปวงประชาพ้นภัยโควิด -19 ซึ่งได้ประจักษ์ชัดในหัวใจไทยอีกครั้ง ในค่ำคืนของวันที่ 3 มิถุนายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจ แก่ผู้แทนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสนามที่เปิดให้บริการรักษาผู้ติดเชื้อในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยทรงเข้าพระราชฤทัยและทรงรับรู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้าจากการทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด -19 รวมทั้งทรงร่วมสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรในภาคต่างๆและผู้ประกอบการเพื่อกระจายรายได้ในช่วงวิกฤตในครั้งนี้ที่สำคัญประสบกนิกรยังได้ชื่นชมภาพพระราชจริยวัตรอันงดงามและน้ำพระราชฤทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ทรงเตรียมและจัดหาสิ่งของในถุงพระราชทานกำลังใจซึ่งนอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้ว ยังมีเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง โดยมีความหมาย คือลูกโป่งสีเหลืองหมายถึงกำลังใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะนำพาประสบกนิกรให้มีกำลังใจเต็มเปี่ยมพร้อมลุกขึ้นสู้เฉกเช่นลูกโป่งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามีความหวังและก้าวข้ามผ่านไปพร้อมกัน ลูกโป่งสีม่วงแสดงถึงกำลังใจจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่อยู่เคียงข้างประสบกนิกร ในการต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัยร่วมผสานพลังไทยเป็นหนึ่งเดียว ทรงเย็บเข็มกลัดให้ติดกับถุงพระราชทานกำลังใจด้วยพระองค์เองเพื่อไม่ให้เข็มกลัดพระราชทานกำลังใจหลุดหรือแยกออกจากกัน ถุงพระราชทานกำลังใจในครั้งนี้จึงได้เป็นดั่งตัวแทนสายทานความรักความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งไปถึงบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั่วประเทศที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ยามใดที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้ายังมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามและทรงพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือ และอยู่เคียงข้างนำพาปวงชนชาวไทยก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครั้งนี้ไปได้ด้วยดี ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ความว่า อย่างที่บอกว่า ประชาชนมีความสุข ประเทศมีความมั่นคง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาต้องมี อุปสรรคต้องมีเสมอ แต่ถ้าเรามีความมั่นคง มีความอยากให้ประชาชนมีความสุข มีทัศนคติที่ดี ประชาชนก็มีความสุข พวกเราก็มีความสุข เพราะเราคือประชาชน
How's that fish looking, Ben?
Oh, yeah, I think it's done.
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่แผ่นดินไทย มีพระมหากษัตริย์ และพระราชินีคู่บุญบารมี ที่ทรงตระหนักว่า สุขภาพพลานามัยของประชาชน เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และทรงสนพระราชฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจ ด้านการแพทย์ และสาธารณสุขมาโดยตลอด ณ วันนี้นะคะ คนไทยและประเทศไทยจะต้องเป็นหนึ่งเดียว และเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจความรู้รักสามัคคี รวมพลังให้คนไทย ได้สร้างภูมิคุ้มกันของประเทศก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 นำความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขกลับคืนสู่คนไทยและประเทศไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ
พณท่านนายโรดริโก โรอา ดูแตเต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นมิตรสนิทและผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมอาเซียน มีความสัมพันธ์ฉันมิตรต่อกันมายาวนาน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความเชื่อมั่นและค่านิยมร่วมกันเสมอมา ข้าพเจ้ามั่นใจว่าความสัมพันธ์อันใกล้ชิดดังกล่าวจะเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการทุกๆด้าน เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและภูมิภาคของเราทั้งสอง พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พณท่านนายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกรุงมอสโก ในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทางเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวรัสเซีย ประเทศไทยตระหนักในคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือที่มีมายาวนานกับสหพันธรัฐรัสเซีย ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาค ได้เจริญงอกงามเป็นที่น่ายินดียิ่ง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองตลอดไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวัตถุดิบ เครื่องอุปโภคบริโภค แก่โครงการกล่องอาหารปันสุข กล่องขนมปันสุข และถุงยางชีพ ซึ่งวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สนองพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจัดทำขึ้น ในวันนี้ได้มอบกล่องอาหารปันสุขจากวัตถุดิบพระราชทาน ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และพนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนจำนวน 120 ชุด และมอบให้แก่ประชาชนชุมชนแฟลตวชิรธรรมสาธิตซอย 5 เขตพระโขนงจำนวน 200 ชุด รวมทั้งได้มอบถุงยางชีพบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทาน อาทิ กางเกงผ้าอ้อม ผงซักฟอก ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ถุงมือยาง หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ ข้าวสาร ไข่ไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง และน้ำดื่ม ให้แก่ประชาชน ชุมชนเขตพระโขนงจำนวน 100 ชุด โดยมีสำนักงานเขตพระโขนงสนับสนุนการดำเนินการส่งมอบกล่องอาหารปันสุขและถุงยางชีพ นอกจากนี้คณะกรรมการวัดและมูลนิธิได้ร่วมกันส่งมอบกล่องขนมปันสุขจากวัตถุดิบพระราชทาน ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจำนวน 100 กล่อง ที่ผ่านมาได้ส่งมอบกล่องอาหารปันสุขมาอย่างต่อเนื่อง โดยตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 มิถุนายน ได้ส่งมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ราชกรีฑาสโมสรโปโลคลับ 75 ชุด ที่โบสถ์พระมหาไถ่ 75 ชุด ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน 100 ชุด และที่เขตปทุมวัน 50 ชุด จากนั้นในวันที่ 7-11 มิถุนายน ได้มอบกล่องอาหารปันสุขให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และพนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงาน โดยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนอีกจำนวน 120 ชุด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่อาจจะเกิดขึ้นระลอกใหม่ในอนาคต ดังนั้นเพื่อให้ประเทศไทยข้ามผ่านวิกฤตการณ์ดังกล่าวไปได้อย่างปลอดภัย ทั้งบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทุกคน มูลนิธิชัยพัฒนาขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU ซึ่งเปรียบเสมือนป้อมปราการถาวร เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์แบบเบ็ดเสร็จ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ อันเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรับมือกับโรคโควิด -19 ได้อย่างตรงจุด โดยประชาชนผู้สนใจสามารถร่วมการกุศลผ่านทางกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3 โดยเงินบริจาคของท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอ